ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสุดท้ายในส่วนของสารอนินทรีย์นะครับ เป็นการสรุปว่าสารเคมีในเซลล์สิ่งมีชีวิตนะครับ ในส่วนของสารอนินทรีย์มีอยู่สองตัวคือน้ำกับแร่ธาตุนะครับ น้ำหน้าที่หลักก็คือเป็นตัวทำละลาย ทุกคนทราบดีว่าน้ำเอ่อเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่มันทำหน้าที่หลักก็คือเกี่ยวกับเป็นตัวทำละลาย อันที่สองเป็นการลำเลียงสารช่วยในการเกิดยาเคมีภายในร่างกายหรือที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมรักษาสมดุลของอุณหภูมิ สังเกตง่ายๆเมื่อเวลาเราร้อนเราก็พยายามที่จะดื่มน้ำเลขตัวหนึ่งคือการรักษาสมดุลของกรดเบสนะครับ สำหรับ อีกส่วนหนึ่งของสารอนินทรีย์คือแร่ธาตุแร่ธาตุจะเป็นส่วนประกอบในโครงสร้าง ต่างๆนะครับ อันที่สองเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ เป็นส่วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของสารอินทรีย์ และก็ที่สำคัญก็คือช่วยให้การทำงานของอวัยวะต่างๆทำงานอย่างปกตินะครับ นี่คือหัวข้อในเรื่องของสาร สารอนินทรีย์นะครับ ซึ่งในเรื่องของสารอนินทรีย์นี้ เอ่อเราจะมีจุดประสงค์ที่สำคัญเพื่อที่จะจะให้บรรลุในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ก็คือระบุชนิดและหน้าที่ของสารอนินทรีย์บางชนิดได้ ทีนี้เราก็ทราบมาแล้วว่า ชนิดของสารอนินทรีย์ในที่นี้ที่เราระบุก็คือมีสองชนิดก็คือน้ำและก็แร่ธาตุนะครับ ส่วนหน้าที่ก็ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว อันที่สองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแร่ธาตุบางชนิดที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในสิ่งมีชีวิต ในส่วนนี้เราจะได้ทำกิจกรรมนี้ใน ในชั้นเรียนเพิ่มเติมนะครับ โดยใช้ตัวแท็บเล็ตในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมโดยทำกิจกรรมกลุ่มว่าแร่ธาตุต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ในส่วนของสารอนินทรีย์ก็ คงจะในส่วนของเนื้อหาก็คงจะไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เราจะได้ทำกิจกรรมเพิ่มเติมในชั้นเรียนในการทำ เอ่อในการ ร่วมกันศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมรวมถึงการ ฝึกทำโจทย์นะครับครับ โอเค บ๊ายบาย